ในวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะพระองค์ก็ตรัสรู้เรื่องว่าพระองค์เคยเกิดเป็นอะไร อันนี้ก็เป็นบทเรียนว่า คนที่เกิดมาต่ำต้อย ก็มีแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยแม้แต่พระพุทธเจ้าก็เคยเป็นขอทาน เคยเป็นช่างทองเคยเป็นสัตว์เดรัจฉาน ใช่ไหมแต่พอพระองค์รู้ก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองถ้าท่านไปคุยเนี่ยโยมจะเป็นคนจนหรือคนอะไรก็ตามไม่ต้องท้อแท้ เพราะพระเจ้าเคยผ่านมาหมดแล้ว เพียงแต่ว่ารู้แล้วจะทำหรือเปล่า รู้แล้วจะพัฒนาตัวเองหรือเปล่า เห็นไหมทีนี้ในวันที่พระเจ้าตรัสรู้นอกจากรู้ว่า ท่านเคยเกิดเป็นอะไร ยามที่สองเนี่ยนะท่านตรัสรู้ว่าท่านเคยทำกรรมอะไรด้วย คือเกิดเป็นอย่างนี้เพราะไปทำอะไรเกิดเป็นนี้เพราะไปทำอะไร และยามที่สามเนี่ยนะท่านก็ได้ตรัสรู้เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดและอริยสัจสี่นั่นแหละ ทีนี้วงจรนี้เนี่ยเขาวงจรปฏิจจสมุปบาท น่าจะรู้จักอยู่แล้วอวิชชาเป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องมีวงจรนี้ แล้วก็ไปผัสสะเห็นไหมมีผัสสะตรงเบอร์หก แล้วกับเวทนาเบอร์เจ็ดเขาเรียกห่วงโซ่เนี่ยสิบสองห่วงโซ่เนี่ย ตัดห่วงโซ่ไหนออกได้ห่วงโซ่เดียว มันจะขาด จุดที่จะตัดได้นี่นะ เราจะไปกำจัดอวิชชาตรงๆมันไม่ได้ เพราะเราสู้มันไม่ได้ไง เราก็ต้อง ตัดที่ผัสสะ และก็เวทนาซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อว่าทำยังไงเนาะ แต่ตอนนี้เราลงมาเริ่มที่เบอร์สิบสองก่อน ที่เริ่มเบอร์สิบสองเนี่ยนะก็เพราะว่า มันคือสภาพเราตอนนี้ คือตอนนี้เราอยู่ในชรามรณะคือทุกวันเนี้ยเราแก่ เจ็บป่วยตายมีความทุกข์ไอ้ความทุกข์ปัจจุบันเนี่ยนะมันจะนึกได้ไงเพราะว่าเราอยู่ในสภาพของเราเช่นตอนนี้เราก็มีความแก่ หู หูตึงบ้างตามัวบ้างผิวหนังหย่อนบ้างนี่นี่คือความแก่ที่เห็นอยู่ ถูกไหม แล้วก็บางทีเราก็เจ็บป่วยนะ เจ็บป่วยบ้างแล้วเราก็ผิดหวังบ้างนี่คือความทุกข์ที่ประสบอยู่ก็คือเบอร์สิบสองนะ แต่ว่าการที่เรามีเบอร์สิบสองเรามีความทุกข์ตรงนี้ มันก็เพราะว่าเรามีการเกิดมีชาติมีชาติมีการเกิดตอนนี้ทำไมเรามีการเกิดล่ะเราเกิดมาเป็นคนก็เพราะว่าเรามี สถานที่เกิดมีภพ คือจากบุญบาปที่เราทำมาชาติก่อน เราได้สิทธิ์มาเกิดในภพเนี้ยเป็นภพที่เป็นคน ตอนนี้ไอ้ภพที่จะเกิดเนี่ยนะมันต้องมาจากอุปทาน คือสิ่งที่เรายึดติดอยู่ในจิตใต้สำนึกอะไร ว่าจิตใต้สำนึกเรามีอุปทานมีการยึดติดในเรื่องอะไรบ้าง นะซึ่งอุปทานเนี่ยนะมันมีอยู่สี่ประเภทนะคือเรื่องกามนะกามก็มีทั้งแต่ คือความเพลิดเพลินความพอใจนะที่อยู่เกี่ยวกับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะแล้วก็ จิตใจในเรื่องฌานด้วยนะ รูปราคะแล้วก็อรูปราคะพวกนี้ก็คือบางคนนั่งสมาธิเยอะเนาะ นั่งสมาธิเยอะเนี่ยนะก็จะไปยึดติดอยู่ตรงนี้ เช่น ท่านอาราบทและอุทกดาบทเนี่ยคืออาจารย์ของพระเจ้านะ ตายไปแล้วไปอยู่ชั้นอรูปพรหมอ่ะ ก็เพราะว่ามีฌานสูงไงแล้วก็มีความสุขตรงนั้นก็เลยเป็นอุปทานยึดอยู่ตรงนั้นนะแล้วอุปทานอีกข้อหนึ่งต่อมาก็คือความคิด บางทีเรามีความคิดผิดๆมา ที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก แต่เราก็ยังยึดความคิดผิดนั้นน่ะ เราก็ไม่แก้ แต่การที่เราได้รับรู้มาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ไม่ได้หมายว่าท่าน สอนท่านก็ไม่รู้หรอกว่าท่านก็เข้าใจผิด ใช่ไหมเข้าใจผิดมาแล้วก็เขาก็ก็หวังดีกับเรานั่นแหละแต่เนื่องจากว่า ท่านยังไม่บรรลุธรรมไงท่านก็ไม่รู้ก็สอนผิดมาเราก็รับมาแล้วเราก็ยังทำต่อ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 กันมานะ แล้วก็ข้อที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่องการบำเพ็ญพจน์การรักษาศีลหรืออะไรเนี่ยที่มันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ ประเพณีบางอย่าง ที่มันผิดอ่ะ มันก็เราก็อาจจะไม่รู้ไง อย่างถ้าเห็นง่ายสมัยที่อินเดียเงี้ย ฆ่าไก่บ้างฆ่าสัตว์มาบูชายันเงี้ยมันก็ก็เป็นประเพณีซึ่งมันก็อาจจะทำมาเป็นพันๆปีแล้วแต่มันผิด ใช่ไหมแต่ว่าไอ้นี่ยุคนี้นี่ก็อาจจะไป ไม่รู้นะอาจจะไปขอหวยมั้ง ตามต้นไม้อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยคือไปขอหวยหรืออะไรไม่รู้แล้วก็บอกให้ไอ้เนี่ยมันจะทำให้ เกิดโชคลาภ พอออกรถคันใหม่มาเอ้ยเอาเบอร์นี้แล้วกันเผื่อจะถูกนี่คือความเชื่อซึ่งมันก็ผิดไง แต่ว่าก็เขาเชื่อของเขาแล้วบางทีมันก็ถูกด้วยนะ พอยิ่งถูกปั๊บ ก็เลยยิ่งเชื่อใหญ่แต่มันสุดน่าจะผิดนะ ตอนนี้พอมาอย่างนี้แล้วอีกอย่างข้อที่สี่ก็คือการยึดมั่นในตัวเอง เข้าใจว่าแม้แต่พระอานนท์ซึ่งอยู่กับพระพุทธเจ้ามาสี่สิบห้าปีเลยนะ ก็ไม่บรรลุธรรมไม่ได้ ก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะเพราะท่าน มีความปรารถนาที่จะไปเป็นพระอรหันต์เนี่ย ความอยากความอยากเป็นกิเลส พอท่านมีความอยากปั๊บ ท่านก็เลยไม่บรรลุ เพราะอุปทานเนี่ยท่านอยากจะเป็นพระอรหันต์เพราะว่าเขามีสังคายนา ครั้งที่หนึ่งเนี่ยต้องมีพระอรหันต์ห้าร้อยรูปแล้วตอนนี้ได้มาแล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ขาดไปรูปเดียว ท่านก็พยายามที่อยากจะเป็นนั่นแหละ แต่ว่าเป็นไม่ได้จนสุดท้ายถึงวันสุดท้ายนะ เออท้อใจไม่เอาละ พระอรหันต์นอนแล้ว ปล่อยวางบรรลุเป็นพระอรหันต์เลย เลยวันรุ่งขึ้นเลยได้สังคายนาไง เนี่ยเพราะฉะนั้นการยึดติด มันก็สำคัญอืมแต่เราเมื่อกี้เราให้อธิษฐานยึดติดเรื่องนิพพานนะ แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งแล้ว เราอาจจะต้องปล่อยวางแต่ตอนนี้เราต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องการต้องอธิษฐานนั้นไปก่อนเหมือนกับผมเนี่ยอธิษฐานอยากจะ มีเงินถูกไหม พอถึงจุดหนึ่งผมก็พอแล้วไง เพราะผมก็ตอนนี้ไปเยอะแล้วผมก็ให้ไปเยอะแล้ว แล้วก็เอ๊ะ เราทุกวันนี้ผมไม่ได้ใช้เงินเยอะนะตัวเองตอนนี้ไม่มีตังค์เลยนะ <laughs> พูดถึงไม่มีตังค์นี่เดี๋ยวเล่านิดหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนนะ วันสงกรานต์พอดีผมก็ไม่รู้จะไปไหน ผมก็เลยไปสมัครนั่งเออเขาเรียก ปฏิบัติธรรม ที่วัดดุสิตตรง ถนนไอ้ถนนไอ้สะพานปิ่นเกล้า วัดวัดดุสิตใกล้ๆไอ้สนามหลวงอะนะ ก็เขาก็จัดสามวันผมก็เลยไปสมัคร สมัครเสร็จเนี่ยแต่ว่าผมไปเช้าเย็นกลับ คนอื่นเขานอนผมก็ไม่สะดวกผมก็เลยกลับบ้านก็ให้แฟนเนี่ยไปรับทุกเย็น พอถึงวันสุดท้าย ปรากฏว่า ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยติดงานที่ทางใต้ท่านก็เลยปิดคอร์สก่อน ตั้งแต่เพลของวันสุดท้ายแต่ผมนัดแฟนไม่มารับตอนเย็นเนี่ย อ้าวตกตกลงนี่ ผมก็กลับบ้านยังไงกลับบ้านไม่ได้ผมก็ต้องเดินออกมาเรียกแท็กซี่นะ ที่ที่ตรงริมถนน ผมก็ให้แท็กซี่ไปส่งที่ออฟฟิศ พอพอส่งปั๊บแท็กซี่ก็คิดตังมา ผมบอกเออตังไม่มีนะเดี๋ยวรอนิดนึง แท็กซี่ก็ยื่นกระดาษใบหนึ่งเป็น คิว อาร์ code บอกเอาใช้โทรศัพท์สแกนก็ได้ ผมบอกโทรศัพท์ผมก็ไม่มี แท็กซี่ก็บอกว่าเฮ้ย คนสมัยนี้เงินก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มี <laughs> ผมบอกเออผมก็ก็ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเงินมาให้ผมก็มีแต่บัตรเข้าออฟฟิศเนาะ ก็เดินเข้าไปแล้วไปหยิบตังค์มาให้เขา แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะทุกวันตอนเช้าถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัด ผมก็กินถั่ว ถั่วเนี่ยนะผมก็มีถั่วแดงถั่วเหลืองลูกเดือย ถุงนี่นะซื้อถุงละมันครึ่งกิโลสามอย่างก็กิโลครึ่ง เอามาต้ม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล สองร้อยห้าสิบกรัม แล้วผมก็มาแบ่งเป็นยี่สิบสี่ถุง ผมกินได้ยี่สิบสี่วัน ไอ้ถั่วเนี่ยนะถุงนึงประมาณห้าสิบบาท สามถุงก็ร้อยกว่าบาทบวกน้ำตาลอีกอีก ถ้าสองร้อยห้าสิบกรัมก็น่าจะสิบกว่าบาท รวมแล้วไม่ถึงสองร้อยผมกินได้ตั้งยี่สิบสี่วัน แล้วไม่ได้กินแค่วันสองวันนะผมกินมาตั้งแต่ เกิดต้มยำกุ้งเมื่อสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วกินมาทุกวัน คนถามว่าเออแล้วไม่เบื่อเหรอบอกมันไม่เห็นจะเบื่ออะไร ก็มันประหยัดดีสุขภาพผมก็ยังโอเคอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผมก็ไม่ได้ไปใช้อะไรเสื้อผมนี่นะตัดสีเดียว ผมตัดมาเจ็ดตัวนี่นะสีสีเทายกเว้นเนี่ยออกมานี่เลยใส่เสื้อ Nature Gift ที่ตัวร้อยกว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมก็ตัดใส่เหมือนกันหมด อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันคือเราก็ทำตัวให้มันง่ายนะ โอเคนะเมื่อกี้เกี่ยวเรื่องอุปทานแล้วนี่อุปทานมันมาจากอะไรอุปทานคือการยึดมั่น มันเกิดมาจากตัณหา ตัณหามันก็มีอยู่สามอย่างนั่นแหละนะที่จะทำให้เราเกิดความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ นะ ตัณหาถ้าจะเอาจริงๆมันก็ต้องมีทั้งความอยากเอ่อเขาเรียกอะไรนะกามตัณหา แล้วก็ภวตัณหาวิภวตัณหา ก็คือพวกนี้มันก็คือทำให้เรามีความอยากแต่ที่เรามีความอยากบ่อยๆมันกลายเป็นอุปทาน แรกๆเนี่ยมันยังนิดหน่อยถูกไหม มีคอร์รัปชันเนี่ยนะทีแรกก็ให้มาแสนหนึ่ง เราก็รับไป อันนี้มันมาบ่อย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 ไอ้คนนั้นก็ให้แสนหนึ่งไอ้คนนี้ก็ให้แสนหนึ่งหายไปให้มา พอได้มาปั๊บเนื่องจากมันเป็นเงินร้อนมันก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วก็ติดใจ พอติดใจทีนี้คนให้มาแสนยังไม่พอแล้วมันขอสองแสน เนี่ยมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นล้านเป็นหลายๆล้าน กลายเป็นยึดติดนะ ตอนนี้พอเขามีอุปทานแบบนี้นะมันต้องมีภพที่ไปเกิดซึ่งเขายังไม่รู้ว่าเขาอาจจะไปเกิดเป็นเปรต อสุรกายหรือสัตว์นรกก็ได้แล้วแต่กรรมใช่ไหม ตอนนี้พอเรามีตัณหามันมาจากไหนตัณหามาจาก เวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์ หรือเฉยๆ ถ้าเรามีความสุขไอ้สังขารก็ปรุงแต่งให้มีความ อยาก แล้วก็อยากให้อยู่นานๆเนี่ยหรืออยากให้อยู่ให้ได้มากๆตอนนี้ไอ้เวทนาเนี่ยนะก็ไอ้ความรู้สึกนี่มันมาจากอะไรมาจากการสัมผัสเนี่ยผัสสะ ผัสสะหมายถึงว่าเมื่อกี้บอกแล้วไงมันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปสัมผัสกับอายตนะภายนอก ถูกไหมอายตนะภายนอกปั๊บแล้วมันก็มีวิญญาณพาข้อมูลเข้าไปในใจแล้วก็ปรุงแต่งตามที่เมื่อกี้ เสร็จแล้วผัสสะมันก็มาจากอายตนะอายตนะก็มาจากขันธ์ห้านั่นแหละก็คือกายกับใจ อ่ากายกับใจเนี่ยนะแล้วมันมาทีแรกมันมายังไงแล้วมันมาจาก ทีแรกเนี่ยนะท้องแม่เราเนี่ยนะมันจะมีแต่รูปนะ รูปมาจากไหนรูปก็คือตัวเราตัวอ่อน มันก็มาจากอสุจิของพ่อผสมเข้าไปในไข่ของแม่แล้วก็เกิดเป็นตัวอ่อน ไอ้วิญญาณก็ ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงบริเวณแม่เราเนี่ยแหละ เอ๊ะไอ้คนนี้ เราเคยทำบุญทำบาปกับผู้หญิงคนนี้เนี่ย มันก็เลยเข้าไป จับไอ้ตัวรูปกลายเป็น รูปกับนามก็คือขันธ์ห้า อ่าตอนนี้ไอ้วิญญาณตัวเนี้ยมันเนื่องจากว่า มันก็มาจาก มันถูกฝังมาด้วยอวิชชาและสังขาร ฝังมาด้วยอวิชชาและสังขาร อ่ะแล้วมานั่งดูดิอวิชชาเนี่ยนะเหมือนกับเจ้านาย ถ้าเจ้านายอยากจะกินต้มยำกุ้ง มันก็ต้องมีแม่ครัว แม่ครัวเนี่ยคือตัวสังขาร แม่ครัวมันปรุงเป็นแต่ว่ามันก็ต้องให้วิญญาณไปหาวัตถุดิบ วัตถุดิบของต้มยำกุ้งก็คือไอ้ตัวกุ้งใช่ไหมแล้วก็ไอ้เครื่องแกง ไอ้วิญญาณมันก็ต้องไปที่ตลาด ไอ้ตลาดก็คือขันธ์ห้านั่นแหละก็คือรูปกับนาม มันก็เลยไปทำยังไงให้รูปน่ะมันมีอายตนะขึ้นมาก็คือมีตาหูจมูกเพื่อที่จะไปหาเหยื่อ ตอนนี้ ในข้อเท็จจริง อวิชชาเนี่ยนะอาหารของอวิชชามันไม่ใช่ต้มยำกุ้งนะ มันคือนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้านั่นคืออะไรล่ะก็คือกามฉันทะก็คือความเพลิดเพลินความพอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเพราะฉะนั้นในเมื่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและอีกอันหนึ่งก็คือข้อสองก็คือไอ้นิวรณ์ห้าข้อสองมันก็คือไอ้พวกพยาบาท ความโกรธ ความไม่พอใจ ถัดไปก็เป็นพวกท้อแท้ง่วงนอน ท้อแท้กลุ้มใจ แล้วก็ถัดไปเป็นอะไรล่ะก็ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเสร็จแล้วก็ยังมีพวกลังเลสงสัยไอ้นี่คืออาหารของอวิชชา เพื่ออาหารของอวิชชาเป็นแบบนี้ไอ้สังขารมันต้องให้วิญญาณไปหาข้อมูลมา หาแหล่งอะที่มันที่จะทำให้มันมีการปรุงแต่งเนี้ย เพราะฉะนั้นวิญญาณก็เลยต้องไปสร้างอายตนะให้กับรูปเพราะอายตนะทั้งหกก็ไปสัมผัสกับข้างนอกนะกับก็ไปสัมผัสกับ รูปเสียงกลิ่นรส ธรรมอารมณ์เมื่อสัมผัสเสร็จปั๊บมันก็เกิดเวทนาเป็นเวทนาเสร็จก็ถูกสังขารปรุงแต่งให้เกิดตัณหา ตัณหามีอยู่สามอย่างนะ เมื่อมีตัณหาเกิดบ่อยๆบ่อยๆกลายเป็นการยึดติดเป็นอุปทาน เมื่อมีอุปทานปั๊บมันก็เลือกภพให้เราไปอยู่ เมื่อมีภพแล้วมันก็ไปเกิดในภพนั้นอาจจะไปเกิดเป็นชั้นพรหมก็ได้เป็นสวรรค์ก็ได้ชั้นสวรรค์ก็ได้หรือเป็นคนหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายหรือสัตว์นรก เมื่อเลือกเกิดแล้วเมื่อเราเกิดแล้วเราก็จะมีทุกข์ ตามภพที่เราไปเกิด